สิบห้า ธรรมทัสสีพุทธวงศ์ ว่าด้วยพระประวัติของพระธรรมทัสสีพุทธเจ้า หนึ่ง ในมันทกัปนั้นแล ได้มีพระพุทธเจ้าพระนามว่าธรรมทัสสี ผู้ที่มีพระยศใหญ่ ทรงขจัดความมืดแล้ว ทรงรุ่งเรืองอย่างยิ่งในโลกพร้อมทั้งเทวโลก สอง แม้ในที่พระองค์ผู้มีพระเดชไม่มีอะไรเปรียบเทียบ ทรงประกาศพระธรรมจักร เทวดาและมนุษย์ประมาณหนึ่งแสนโกฏ ได้บรรลุธรรมครั้งที่หนึ่ง สาม ในการที่พระพุทธเจ้าพระนามว่าธรรมทัสสี ทรงแนะนำสัญชัยฤาษี เทวดาและมนุษย์ประมาณเก้าสิบโกฏ ได้บรรลุธรรมครั้งที่สอง สี่ ในการที่ท้าวสักกะพร้อมทั้งบริษัทเสด็จมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เป็นผู้นำวิเศษ เทวดาและมนุษย์ประมาณแปดสิบโกฏ ได้บรรลุธรรมครั้งที่สาม ห้า แม้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้เป็นเทพยิ่งกว่าเทพ ก็มีการประชุมแห่งพระขีณาสพผู้ปราศจากมลทิน มีจิตสงบระงับผู้คงที่สามครั้ง หก ในการที่พระธรรมทัสสีพุทธเจ้า ทรงเสด็จจำพรรษาที่สรณนคร พระขีณาสพประมาณพันโกฏมาประชุมกันเป็นครั้งที่หนึ่ง เจ็ด ต่อมาในการที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกมายังโลกมนุษย์ พระขีณาสพประมาณร้อยโกฏ มาประชุมกันเป็นครั้งที่สอง แปด ต่อมาในการที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศธุดงคุณ พระขีณาสพจำนวนแปดสิบโกฏ มาประชุมกันเป็นครั้งที่สาม เก้า สมัยนั้นเราเป็นท้าวสักกะปุรินทัตถะ ได้บูชาของหอมมาลาและดนตรีทิพย์ สิบ แม้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นประทับนั่งท่ามกลางเทวดาก็ทรงพยากรณ์เราว่า ในร้อยสิบแปดกัปท้าวสักกะปุรินทัตถะนี้จักเป็นพระพุทธเจ้า พระตถาคตได้เสด็จออกจากกรุงกบิลพัสที่น่ารื่นรม สิบเอ็ด พระตถาคตทรงเริ่มตั้งความเพียร บำเพ็ญทุกขกิริยา จากประทับนั่งที่โคนต้นอาชาปลนิโครธ ทรงรับข้าวปายาตในที่นั้น แล้วเสด็จไปยังแม่น้ำเนรัญชรา พระชินเจ้าพระองค์นั้นจักเสวยข้าวปายาตที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา แล้วเสด็จไปที่โคนต้นโพ ตามหนทางอันประเสริฐที่ตกแต่งไว้แล้ว จากนั้นพระองค์ผู้มีพระยศยิ่งใหญ่ จักทำประทักษิณโพธิมันอันยอดเยี่ยมแล้ว ตรัสรู้ที่โคนต้นอสัตถพฤกษ์ พระมารดาผู้ให้กำเนิดพระชินเจ้าพระองค์นี้ จักมีพระนามว่ามายา พระบิดาจักมีพระนามว่าสุทโธทนะ พระชินเจ้าพระองค์นี้จักมีนามว่าโคดม พระโกลิตะเถระและพระอุปติสสะเถระ ผู้ไม่มีอาสวะ สิ้นราคะมีจิตสงบ ตั้งมั่นดีจักเป็นพระอัครสาวก พระเถระนามว่าอานนท์จักเป็นพระอุปถาก บำรุงพระชินเจ้าพระองค์นี้ พระเขมาเถรีและพระอุบลวรรณาเถรีผู้ไม่มีอาสวะสิ้นราคะ มีจิตสงบ ตั้งมั่นดีจักเป็นพระอัครสาวิกา ต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ชาวโลกเรียกว่าต้นอสัตถพฤกษ์ จิตตคหบดีอุบาสก และหัตถกคหบดีอุบาสก ชาวเมืองอารวีจักเป็นอัครอุปถาก นันทมารดาอุบาสิกา และขุชชุตตราอุบาสิกา จักเป็นอัครปัฏฐายิกา พระโคดมผู้มียศพระองค์นั้น จักมีพระชนมายุประมาณร้อยปี เทวดาและมนุษย์ได้ฟังพระดำรัสนี้ ของพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีใครเสมอเหมือน ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ต่างก็มีความชื่นชมกล่าวว่า ท่านผู้นี้เป็นหน่อพุทธางกูล สัตว์ทั้งหลายในหมื่นจักรวาลพร้อมทั้งเทวดา ต่างก็เปล่งเสียงโห่ร้องปรบมือร่าเริง ประนมมือเหมือนนมัสการว่า ถ้าเราทั้งหลายจากพระศาสนาของพระโลกนาถพระองค์นี้ เราทั้งหลายจักพร้อมหน้าหน่อพุทธางกูลนี้ ในอนาคตการ มนุษย์ทั้งหลายเมื่อจะข้ามแม่น้ำพลาดท่าเฉพาะหน้าแล้ว ก็ยึดเอาท่าถัดไป จึงข้ามแม่น้ำใหญ่ไป ฉันใด เราทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าพลาดพระชินเจ้าพระองค์นี้ ก็จักพร้อมหน้าหน่อพุทธางกูล ในอนาคตการ สิบสอง เราได้ฟังพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแม้พระองค์นั้นแล้ว ก็ทำจิตให้เลื่อมใสอย่างยิ่ง ได้อธิษฐานวัดเพื่อบำเพ็ญบารมีสิบประการ ให้ยิ่งขึ้นไป สิบสาม กรุงชื่อว่าสรณะ กษัตริย์พระนามว่าสรณะเป็นพระชนก พระเทวีพระนามว่าสุนันทา เป็นพระชนนี ของพระศาสดาพระนามว่าธรรมทัสสี สิบสี่ พระองค์ทรงครองฆราวาสอยู่ แปดพัน ปี มีปราสาทที่อุดมอยู่สามหลัง คืออรัชปราสาท วรัชปราสาท และสุทัศนปราสาท สิบห้า มีนางสนมกำนันสี่หมื่นนาง ล้วนประดับประดาสวยงาม พระมเหสีพระนามว่าวิจิโกสี พระราชโอรสพระนามว่า ปุญญวัฒนะ สิบหก พระองค์ผู้สูงสุดแห่งบุรุษทรงเห็นนิมิตสี่ประการ จึงเสด็จออกจากปราสาทไปผนวด ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่เจ็ดวันจึงได้บรรลุพระโพธิญาณ สิบเจ็ด พระมหาวีระพระนามว่าธรรมทัสสี ผู้องอาจกว่านรชน เป็นผู้สูงสุดแห่งนรชน ผู้อันพรหมทูลอาราธนาแล้ว ทรงประกาศพระธรรมจักรที่มฤคทายวัน สิบแปด พระปทุมุตตระ และพระปุสสเทวเถระ เป็นพระอัครสาวก พระเถระนามว่าสุทัตตะ เป็นพระอุปถาก ของพระศาสดาพระนามว่า ธรรมทัสสี สิบเก้า พระเขมาเถรี และพระสัจนามาเถรี เป็นพระอัครสาวิกา ต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ชาวโลกเรียกว่าต้นมะกร่ำหลวง ยี่สิบ สุภัททอุบาสกและกติสหอุบาสกเป็นอัครอุปถาก สาลิสาอุบาสิกา และกาลิสาอุบาสิกาเป็นอัครอุปถายิกา ยี่สิบเอ็ด แม้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ไม่มีใครเสมอเหมือน ทรงมีพระวรากายสูงแปดสิบศอก ทรงรุ่งเรืองด้วยพระเดชในโลกธาตุมีหมื่นจักรวาล ยี่สิบสอง พระองค์ทรงงามสง่าดังต้นพญาไม้สาละ ที่มีดอกบานสะพรั่ง เหมือนสายฟ้าในท้องฟ้า และเหมือนดวงอาทิตย์ในยามเที่ยงวัน ยี่สิบสาม แม้พระพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุ มีพระเดชไม่มีอะไรเปรียบเทียบ ทรงดำรงชีวิตอยู่ในโลก หนึ่งแสนปีถ้วน ยี่สิบสี่ พระองค์พร้อมทั้งสาวกทรงแสดงพระรัศมีอันสว่างไสว ทำศาสนาให้ปราศจากมลทิน เสด็จดับขันธปรินิพพาน ดังดวงจันทร์บนท้องฟ้าเคลื่อนลับไป ยี่สิบห้า พระมหาวีระพระนามว่าธรรมทัสสี เสด็จดับขันธปรินิพพานที่เกสาราม พระสถูปอันประเสริฐของพระองค์นั้นสูงถึงสามโยชน์ ชนี้แล ธรรมทัสสีพุทธวงศ์ที่สิบห้าจบ